สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์นะครับผมเป็นตัวจำเป็นที่ต้องใช้เลยแล้วลูกค้าถามหาเยอะมากครับตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ เอส พี นะครับกาแลนนะครับผม เป็นตัว Scratch Remover นะครับเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์ขัดลบรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็เป็นพวกคราบยางไม้ยางเหนียวนะครับพวกละอองสีสเปรย์พวกโคมไฟเหลืองยางมะตอยนะครับแต่วันนี้ครับผมมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาไปใช้งานมันใช้งานง่ายครับเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมใช้ได้กับรถทุกสีเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทำรอยด้วยนี่ครับของแข็งเลยนะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ เวลาไปโดนเบียดโดนเฉี่ยวมานะครับ ลูกค้าครับตัวนี้นะครับ เวลาลูกค้าไปโดนมานะครับเราใช้ตัวเดียวเลยการใช้งานง่ายๆครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะครับ อ่าพอได้ไปถึงบ้านนะครับ แกะออกมาครับเขย่านิดนึงนะครับแล้วก็บีบออกมานะครับลูกค้าบีบใส่ตัวรถก็ได้นะครับบีบใส่ตัวรถก็ได้หรือนะครับลูกค้าบีบใส่ผ้าได้นะครับผมนี่ครับ บีบใส่ผ้าแบบนี้ก็ได้นะครับผม ป้ายไปที่รอยเลยนะครับ ลูกค้าที่เข้าสวนนะครับไปโดนกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้รอยเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับนี่ครับขัดง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับใช้ได้กับรถทุกสีนะครับรถใหม่ป้ายแดงได้ยิ่งดีนะครับ นี่ครับ ขัดไปเลย สีบอลเงินบอลทองนะครับสีอ่อนสีเข้มนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับขัดไปแบบนี้ครับนี่ครับ แล้วก็เช็ดเห็นไหมครับตัวน้ำยานะครับขัดรอยออกยังไม่พอนะครับมันจะเคลือบสีให้เงาลื่นด้วยแล้วก็เพิ่มเติมอย่างหนึ่งครับสำหรับลูกค้านะครับบางทีไปจอดรถใกล้ๆที่ก่อสร้างนะครับเราไปโดนพวกละอองสีนะครับนะลองมาดูละอองสีครับ นี่ครับ นี่ครับละอองสีครับ บางทีไปเจออู่สีนะครับละอองสีปลิวมาโดนนะครับลูกค้าใช้ตัวเดียวเลยนะครับใช้ตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปจ้างสองสามพันนะครับดูนะครับผมวิธีใช้งานก็เหมือนเดิมครับง่ายๆครับ บีบไปเลยนะครับผมใส่ที่ตัวรถครับแล้วก็ป้ายครับนี่ครับ ขัดเลย นี่ครับ นี่ครับ ออกแรงนิดนึงนะครับออกแรงนิดนึงนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีเครื่องขัดใช้เครื่องขัดได้ครับนี่ครับ นี่ครับกดไปนะครับเน้นๆเลยเห็นไหมครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับไม่ทำลายสีรถนะครับเป็นรถยุโรปก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เช็ดออก เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับกดลงไปนะครับ ขวดเดียวนะครับใช้คุ้มค่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ลูกค้าบางท่านนะครับสั่งซื้อไปนะครับสามารถไปใช้กับพวกรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยครับพวกชุดสีสามารถใช้ได้หมดเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับแนะนำโปรโมชั่นเลยนะครับจากราคาเต็มนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับลดราคาเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแถมผ้าไมโครไฟเบอร์เก็บเงินปลายทางแต่สำหรับลูกค้านะครับมีรถหลายคันแนะนำเป็นโปรนี้ครับโปรนี้จะขายดีมากครับสองขวดห้าร้อยบาทแล้วก็แถมผ้าด้วยเก็บเงินหน้าบ้านนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปได้เลยหรือว่าส่งมาทาง inbox ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับสั่งได้เลยครับไม่ต้องรอครับขอบคุณมากครับ